มันอยู่ห่างๆกันแบบนี้ใช่ไหม
รีบกลับบ้านนะไม่กลับ
แต่พอตายไปแล้วถ้าหากว่า
ครั้งนึงก็ไม่เอาแล้วไง
เราตอบมาลาอิกะฮ์ไม่ได้ อัลลอฮ์ก็จะทรมานให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยตี
ไม่เอา
ตอบไม่ได้ หลุมกุโบร์ก็จะบีบเข้ามา จนกระทั่งซี่โครงของเรามันประสานกัน เจ็บจังเลยโอ้โห ไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้แล้วมะของเราป๋าของเราที่รักเราก็ช่วยอะไรเราไม่ได้
ทีวีบัตรประชาชน
หรือว่ามะเราตายไปแล้วมะโดนลงโทษเราเป็นลูก
จะเป็น ทีวีประชาชน
ช่วยได้ไหม
ทีวีมุสลิมไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์
ช่วยได้ ด้วยกับการขอดุอา
แล้วก็
เราเป็นลูก
เอาไอ้ตัวเนี้ยลงไปได้ยัง
ช่วยพ่อแม่ที่ตายไปแล้วโต๊ะกีที่ตายไปแล้วช่วยได้ไหม
อ๋อลงนั่นมาลงได้แล้วไง พอมันลงง่ายผมมันเล่น
ได้ ด้วยกับการ
ใช่
ง่ายป่ะ
ขอ
โหลดลงทางนี้เลยไง
โหลดจ้
เห็นไหมเห็นไหมเว
ลงกับ
า
ลาครูบอกว่า
iPhone เนี่ย
ลองเดิน
ก่อนที่เขาอาซานพอเขาอาซานปุ๊บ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  และก่อนที่เขาจะทำการอิกอมะห์ เวลาเขาอิกอมะห์อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร
เรามองไม่เห็น มานี่ก่อน
อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์